ด่วนแจ้งประชาชนที่ใช้สิทธิประกันสังคมและสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท ดูด่วนไม่ดูระวังพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สปสช.มีคำตอบ สิทธิประกันสังคม เปลี่ยนมาใช้ สิทธิบัตรทอง ได้หรือไม่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.แนะการย้ายสิทธิประกันสังคม มาใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิบัตรทองหรือ สามสิบ บาทนั้น สามารถทำได้ในกรณีที่ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม ลาออกจากงานหรือว่างงานแล้วไม่ได้ส่งเงินสมทบต่อตามมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งสิทธิประกันสังคมจะคุ้มครองผู้ประกันตนต่ออีก หก เดือน หลังพ้นระยะเวลาคุ้มครอง หก เดือนแล้ว ผู้ประกันตนคนดังกล่าวจะต้องออกจากระบบประกันสังคม และเข้าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งสามารถลงทะเบียนเพื่อเลือกหน่วยบริการได้ หากยังไม่ได้ลงทะเบียน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ได้จัดระบบลงทะเบียนแทนให้ และในภายหลังสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการประจำ หรือสถานพยาบาลได้ปีละไม่เกิน สี่ ครั้ง กรณีลงทะเบียนเพื่อเลือกหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการประจำ ได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เอ็ม เอส ซี อัพ เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช มาสเตอร์ ครับ โดยเลือกลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองได้สองช่องทางคือ แอปพลิเคชัน สปสช.เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง หรือ ไลน์ สปสช. ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ เลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเอง หากไม่สะดวกลงทะเบียนออนไลน์สามารถติดต่อด้วยตนเองดังนี้ หนึ่ง ต่างจังหวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสต โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านในวันและเวลาราชการ สอง กรุงเทพมหานครสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ชั้นสองอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร หรือโทรสายด่วน สปสช. หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับการใช้สิทธิเข้ารับบริการสุขภาพ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ติดต่อที่หน่วยบริการปฐมภูมิหรือหน่วยบริการประจำของผู้มีสิทธิบัตรทอง กรณีเกินศักยภาพจะส่งตัวไปหน่วยบริการที่รับส่งต่อ สอง แจ้งความจำนงใช้สิทธิบัตรทองก่อนรับบริการ และ สาม แสดงบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ